วันนี้จะเอาเรื่องของการใช้ลูกรัวนิ้วนะครับที่เราจะเอามาเล่นเป็น improvise นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะนำมา cover ยังไงนะครับสำหรับเทคนิคการรัวนิ้วนะครับแต่จะเป็นวิธีที่ ค่อนข้างที่จะใช้การฉีกนิ้วนิดหน่อยนะครับสำหรับมือซ้าย มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราเล่นใน A minor นะครับ อย่างนี้ ผมจะ เอาคอร์ดง่ายๆก่อนนะครับแบบเรียงตามลำดับไปก่อน A minor G แล้วก็ F แล้วก็ E แต่ถ้าเราได้แล้วเราสามารถที่จะเล่นในคอร์ดที่แตกต่างได้นะครับ ที่จะเอามาแนะนำกันก็คือลักษณะแบบนี้ถ้าเป็น A minor แบบนี้ แต่เวลาเราเล่นที่เราจะจะฝึกที่จะเอาเทคนิคการ improvise ของลูกรัวนิ้วเนี่ย เราจะเราจะจับลักษณะนี้ เพื่อที่จะให้นิ้ว ข้างล่างนี้ได้ทำงานได้เล่นเป็นเมโลดี้นะครับอย่างเช่นเช่นประมาณนี้ เห็นนะ สำหรับอันเนี้ยเคล็ดลับมันง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเรารู้ว่ามันเล่นไงใช่ไหมอันเนี้ย เวลานี้มันเดินนะครับเวลามันเล่นเราจะนับอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งแค่นั้นเห็นไหมทีนี้นิ้วข้างล่างเราก็จะได้เล่นเมโลดี้อย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่งนะประมาณนี้นะครับทีนี้พอไปที่ G G ก็เหมือนกันนะแต่ว่าการวางนิ้วสำคัญ ที่ M minor อีกทีนึง คือการวางนิ้วเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า เราวางนิ้วเนี่ย เราต้องมีจุดประสงค์ที่เราวางนิ้วใดลงไปอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราวางแบบนี้ก็หมายถึงว่าเราจะใช้นิ้วก้อย นิ้วเดียวนะครับประมาณนี้ อ่าอันเป็นตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเราแบบนี้ หมายถึงว่าเราจะใช้สองนิ้วนี้นะครับคือเราจะใช้ตัวนี้ อ่าพอเราจับแบบนี้ปุ๊บเราก็จะมีนิ้วให้เราได้เล่นอย่างนี้นะเราเล่นเกาแบบนี้ก่อน อ่าหรือจะแบบนี้ก็ได้ นะ เดี๋ยวผมค่อยบอกวิธีฝึกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างก่อน วิธีเนี้ย มันจำเป็นที่จะต้องไปฝึกแบบช้าๆเพราะว่ามันอาศัยการใช้นิ้วลักษณะนี้นะอันนี้ A minor แต่เวลาเราจับแบบนี้เห็นนะมันต้องฉีกนิ้วแบบนี้ อ่า พอมา G ก็ตรงนี้เพื่อที่จะเล่นตรงนี้ เห็นนะแต่เราเล่นแค่นี้ อ่าทีนี้ ไปที่ F เดี๋ยวผมเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับก็เหมือนกันเราจับแบบนี้นะทีนี้เพื่อที่จะเล่นตรงนี้ นะก็เป็นอย่างนี้ อ่านะทีนี้ถ้าไปที่ E ก็เหมือนกัน E ก็ตรงนี้ โอเคทีนี้ เข้ามาถึงวิธีฝึกกันนะครับ วิธีฝึกก็ เรา จำง่ายๆอย่างนี้สำหรับหัวแม่มืออันนี้เราสำหรับที่เราจะเล่นแบบแค่นี้ เราไม่ได้เล่นแบบ หลายสายนะครับเราเล่นแค่สองสายแบบนี้ เวลาเราเล่นเราจำง่ายๆตรงนี้หนึ่งสอง สาม สี่ใช่ไหมทีนี้ ระหว่าง ระหว่างเนี้ยระหว่างหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเราจะใช้ลูกรัวนิ้วนะเราสามารถฝึกตรงนี้ก่อนได้ งี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้ก็เล่นเมโลดี้ต่อไปตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ใหม่งี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอันต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ากลับมาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเราเล่นแบบนี้เพื่อที่จะให้ นิ้วเราเนี่ยได้คุ้นเคยกับการใส่เมโลดี้เข้าไปนะครับที่จริงแล้ว ถ้าเล่นเร็ว มันก็เราสามารถที่จะ เล่นในสัดส่วนนั้นมันเร็วกว่านี้มันละเอียดกว่านี้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เรา แรกๆเราเริ่มใหม่ๆเราเอาแค่ เรานั่งงี้ หนึ่งสองสามสี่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  เห็นนะช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเราฝึกในคอร์ดเดียวก่อนทีนี้ เมโลดี้ถัดไปตัวนี้อ่า สำหรับตัวนี้ อันนี้เป็นเสียงของ A นะครับหรือว่าตัวลาอ่าตัวนี้ B หรือว่าลาทีอย่างนี้ ลาทีลาซีอย่างนี้ ลาทีโดตรงนี้อ่าโอเคอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เมโลดี้อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันถัดมานี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเราสามารถที่จะเล่นวนไปวนมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ากลับมาตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าโอเค แต่เวลาเราเล่นนะครับอันเนี้ยพอเราฝึกตรงนี้ ทีนี้เราสามารถที่จะเล่นแบบ ไม่ต้องใช้ทั้งทั้งสามตัวโน้ตนี้ก็ได้ใช่ไหมเราอาจจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือว่าตัวนี้ อ่าอย่างเช่นประมาณนี้ ถ้าเราใช้ตัวเดียวอย่างนี้ เราก็ ต้องเอานิ้วมาวางลักษณะนี้ เห็นนะ ทีนี้เราก็เล่นไปอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเร็วขึ้นมันเป็นอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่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 นะ อันนี้ถ้าเราเล่นแบบเรา เราไม่ได้เอ่อเราโซโล่แค่เสียงที่เราทาบคอร์ดไว้อย่างเดียวก็โอเคแต่ถ้าเราจะจะเล่นแบบนี้ อ่า อย่างนี้ เราแค่แบบนี้ก็ได้ อ่าใช่ไหมทีนี้มันจะไปลักษณะนี้ นะ ที่สำคัญคือเราต้องต้องต้องฝึกอ่าแค่ในคอร์ดเดียวให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปอ่าไปสร้างเมโลดี้ไปสร้าง lick เอาเองนะครับเนี่ยเราเล่นตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สามเห็นไหม สี่ อ่าแล้วก็ เพื่อที่จะทำความรู้จักกับเมโลดี้เมโลดี้แถวนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าโอเคทีนี้ไปที่ G อ่าวิธีวางกีตาร์หมายถึงว่าวิธีวางมือซ้ายก็สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการเล่นลักษณะนี้การวางกีตาร์ต้องต้องให้ได้ ในท่าทางที่คล่องตัวถูกต้องด้วยนะครับ โอเคทีนี้มาที่ G เห็นไหมสังเกตดูเวลาผมหนีบมือซ้ายผมจับ คอกีตาร์นะครับนะ อ่า โอเคการวางกีตาร์ก็ถ้าถ้าเรานั่งขัดสมาธิมันก็จะลงตรงนี้พอดีแต่ถ้าเรานั่งแบบนี้ เราก็วางแบบนี้ จะลงตัวนะครับแล้วก็จะเล่นง่ายด้วยโอเคทีนี้กลับมาตรงนี้ต่อ ทาบนิ้วเดิม นะที่ G เราก็ฝึกตรงนี้ เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ตัวนี้ตัว A หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปที่ B หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ากลับมาตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทีนี้ไปที่ F F ก็เหมือนกันเรายังใช้นิ้วนิ้วเดิมอยู่นะครับ โอเคอันนี้ หนึ่ง แล้วก็มาที่ G อันนี้ สอง เอามาใหม่ลืมไปโทษทีเอาไป ตัวโน้ตละ สี่จังหวะเลยอย่างนี้ เอาที่ F ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าไปที่ไปที่ G ตัวโน้ตตัวนี้นะ G หนึ่ง สอง สาม สี่ มาที่ A ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคแล้วก็กลับมาตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค คือเราต้องจำตัวโน้ตนะครับอย่างอย่างเมื่อกี้อันเนี้ยตรง A minor ใช่ไหมตัวโน้ตที่เราเล่นก็คือตัวนี้ นะ ทีนี้ที่ G เราเล่นตัวโน้ตตัวนี้ นะ อ่า ในในตอนที่เราเล่นเล่นแบบนี้ ก็คือ เห็นนะทีนี้ F ก็คือตัวนี้ อ่าก็คืออันนี้ อ่าถ้าเป็นที่ E ก็ตัวนี้ นั่นคือตัวโน้ตที่เราเล่นเป็นหลักๆนะครับทีนี้เราจะสร้างลิกให้มันเป็นประโยชน์ยังไงก็ก็แล้วแต่ความ ลงตัวนะครับทีนี้ถ้าผมเล่นเร็วขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมก็คือไปจากตัวโน้ตที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คืออันนี้ ก็คือ นะ ก็คือตัวนี้ โอเค ไม่ซ้ำแล้วนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ แรกๆอ่ะโอเคแถมอีกนิดนึงก่อนจะไปอ่าที่จริงก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับแต่ว่าผมจะซ้ำให้อีกทีหนึ่ง เราสามารถที่จะ ฝึกแค่แบบนี้ก่อนได้นะครับเราเราลองวางนิ้วแบบนี้อ่า ให้เราเริ่มคุ้นชินก่อนก็คือแบบนี้ ทีนี้เราจับแค่นี้ อ่าใช่ไหมพอไปที่ G เราก็จับแค่นี้ นี้ก็แค่นี้ อ่า เพื่อที่เราจะเล่นสายเดียวข้างล่างตรงนี้หมายถึงแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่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  อ่าเนี้ยสำหรับที่เราจะเล่น แบบนี้แบบเดียวนะครับทีนี้ถ้าเราจะฝึกเกาไปแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับผมกลัวว่ามันจะยาว <laughs> ผมก็เคยสอนไปในในคลิปหลายๆคลิปอยู่นะครับเราสามารถที่จะเล่นแบบนี้ก็ได้ เราจะจับคอร์ดเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แบบนี้ หนึ่งสองสามสี่เราจะเกาเป็นลักษณะคอร์ดแบบนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่นะ หนึ่งสอง สาม สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ นะทีนี้ไปคอร์ดต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไปหนึ่ง เราจะใช้คอร์ดอะไรก็ได้นะอ่า คอร์ด หมายถึงว่าเราจะใช้คีย์อื่นก็ได้นะครับหรือว่าในคีย์นี้ก็ได้แต่เราจะใช้เป็น คอร์ดอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นเป็น C เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาให้เราเล่นนะครับอย่างเช่นถ้าเราจับ C แบบนี้ก็ใช่ไหมเราก็สามารถที่เล่นแค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่านะ โอเคทีนี้ ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าอีกอย่างหนึ่งคือหมายถึงว่าเคล็ดลับที่เราจะจะจะเล่นยังไงว่าว่าเราจะเอาไปใช้ improvise ยังไงเนี่ยเมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมสายที่หนึ่งอันนี้ อ่าแล้วก็อันนี้ อ่านี่คือตัวโน้ตที่เราใช้ ทีนี้ อันถัดไปก็คือเรายังเล่นในในในรูปนิ้วแบบแบบนี้เหมือนเดิม แต่เราจะมาเล่นสายที่สองที่เราจะโซโล่อยู่นะนี้ อ่า เห็นนะ อันเนี้ย เราก็สามารถที่จะเล่น เบสแค่สองตัวนี้ได้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ เล่นเหมือนกับตอนที่เราเล่นสายที่หนึ่งก็คือแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเห็นนะใช้ใช้ทีแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เปลี่ยนตัวโน้ตมาตัวนี้มาเป็นตัว F ตัวนี้จาก E มาเป็น F ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า ทีนี้ไปที่ G ตัวนี้ ก็แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้ตัวโน้ตสามตัวนี้ เราก็สร้างเอานะครับว่าเราจะผสมลิกยังไงอย่างเช่นเราจะเล่นแค่สองตัวก็ได้แบบนี้ก็ได้ เห็นนะ เห็นนะหรือเราจะเล่นทั้งสามตัว แต่เราต้องต้องเริ่มฝึก จากช้าๆหมายถึงว่าเรารู้เรื่องเรื่องเรื่องอัตราส่วนในห้องหนึ่งด้วยนะครับหมายถึงว่าเราจะ อย่างเล่นลักษณะนี้มันจะสังเกตดูผมจะผมจะนับให้รู้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตลอดทีนี้ ระหว่างหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเราจะใส่เมโลดี้ยังไงนะครับแล้วก็ไม่ให้มันคล่อมด้วยนะครับโอเค อีกทีนะอันนี้ ก็คืออันนี้ นะ ทีนี้ G อย่างที่ G เนี่ยเราสามารถที่จะใช้นิ้วนี้เหมือนเดิมได้เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็คือระหว่าง E กับ F ใช่ไหม ซึ่งนิ้วเรามันใช้ได้พอดีนะครับสำหรับนิ้วก้อยนิ้วเดียวฮะ อันนี้เลมีฟาใช่ไหมเลเลมีฟาเลมีฟาเราจะแบบนี้ โอเค เราก็ หนึ่งสองเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ นะก็คือตัวนี้ นะตัวแรกที่ A minor คืออันนี้ แต่เราจับแบบนี้ แล้วเราจะโซโล่ตัวนี้ อ่าในสามโน้ตนั้นแล้วแต่เราจะไปสร้างเอา ทีนี้ G ตรงนี้ อ่าหรือเราจะถ้าเราต้องการที่จะเล่นอีกแบบนึงเราก็จับแบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะได้ใช้นิ้วอีกอย่างหนึ่งคือหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เราใช้นิ้วก้อยนิ้วเดียวใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่เร็วมากเราก็ได้นะครับแต่ถ้าเราต้องการ ที่จะเล่นเป็น นิ้วกับนิ้วโน้ตกับโน้ตไปเลยก็เป็นแบบนี้ นะ ก็คืออย่างนี้ อันนี้เราเล่นแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กับตัวนี้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปที่ตัว ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคถ้าเราจะเล่นแบบนี้ เราก็ต้องต้องวางลักษณะนี้เพื่อที่จะได้ใช้นิ้วนะครับ ทีนี้ที่ F F ก็เหมือนกันเราจับแบบนี้เพราะว่าเราต้องการเราต้องการตัวโน้ตนี้ เห็นนะ โอเค ให้เราจำง่ายๆอีกทีหนึ่ง อันนี้คือโน้ตโน้ตหลักๆที่เราเอาไว้ใช้ก็คืออันนี้ นะ E F G ตัวนี้ นะมาตรงนี้ อันนี้สำหรับ G ก็เป็นมีเสียงของโน้ตตัว D E F อ่าทีนี้ไปที่สำหรับที่จะใช้ก่อนในในคอร์ด F ก็คือนี้ ตัว C D E หรือว่าโดเรมีโอเคทีนี้สำหรับที่จะใช้ในคอร์ด E อ่าก็คืออันนี้ ก็คือ B C D ทีนี้เราสามารถที่จะปรับ สร้างเอาว่าเราจะเล่นมันยังไงนะครับโอเคทบทวนอีกทีแต่ผมจะเล่นเป็นแบบแบบลักษณะนี้ นะ โอเค ลองไปฝึกดูช้าๆนะครับทีนี้อะไรอีกเมื่อกี้ อ่า อ่าที่ G เราจะแบบนี้ก็ได้แล้วก็อันนี้ เห็นนะ อ่าโอเคโน้ตนี้เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ อ่าอีกทีเดี๋ยวจะสับสน หมายถึงว่าโน้ตล่าสุดก็คือ จากเมื่อกี้เราเล่นแบบนี้ แต่อันนี้เราจะใช้โน้ตตัวนี้ได้ เห็นไหม ก็เป็นลักษณะนี้ แต่ก็ไปฝึกในลักษณะเดียวกันที่ผมบอกนะครับก็คือฝึกลักษณะนี้ เห็นนะ แล้วก็ฝึกไล่มาเรื่อยเลยนะครับทีนี้ที่ G อันนี้ มันโอเคเพราะว่าโน้ตตัวเนี้ยใน C เนี่ยในสเกลของ C นี่คือคือมันโอเคอยู่แล้วก็คืออันนี้เรมีฟา เราใช้ตัวนี้ได้อยู่แล้ว ทีนี้ในที่ F เนี่ยเราสามารถใช้ตรงนี้ อ่านะ อ่าที่จริงแล้วก็คือตัวนี้ ถ้าเรียงตามตามบันไดเสียงใช่ไหม แต่อันนี้ในใน F เนี่ยเราจะใช้แค่ตัวนี้ อ่าพอเล่นมันจะเป็นลักษณะนี้ นะ โอเค ทีนี้ที่ E เราก็สามารถที่จะใช้โน้ตตัวนี้ได้ นะ อ่าก็เป็นแบบนี้ วิธีฝึกก็ เป็นอย่างที่ผมบอกหมดนะครับเราไปฝึก ตัวโน้ตหนึ่งเนี่ยเวลาเราฝึกก็คือเรานับ สักสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเราก็เปลี่ยนตัวโน้ตตัวใหม่นะครับเจอกันในคลิปถัดไปในเรื่องถัดไปนะครับสวัสดีครับ